อ่ะโอเคนะครับ อันนี้ก็ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็น part ที่สี่แล้วนะครับ ก็ก็อัดไปก่อนหน้านี้นะครับผมแต่ว่าไฟล์เกิดเสียนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา <laughs> เอ่อ เล่าเล่าไปเล่าเล่าแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวยังไงก็ไป เล่นกันเลยดีกว่านะครับผม ก็ผมก็ได้ไปเล่นเล่นขึ้นไปถึงข้างบนนู่นแล้วนะเราต้องไปเสาเรดิโอนู่นนี่ครับ แล้วก็บทสนทนาของลาล่ากับโรสคงจะไม่ได้จะไม่แบบ เออไม่ได้ดูนะครับผมยังไงก็ขออภัยด้วยนะฮะ แบบมันสุดวิสัยจริงๆไม่รู้ว่าไฟล์มันเสียทำไมนะฮะแต่ก็มันเช็ค checkpoint ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเผื่อกันเสียเรา save <laughs> กันเสียนะฮะ เอาเมื่อกี้ไปนั่งทำไมก็ได้อัพธนูนะอัพธนูไปแล้วก็ได้เข้าไปใน tomb นะครับไปเอาสมบัติ แล้วเดี๋ยวจะไปชี้ tomb ให้ดูแล้วกันนะโอเคเริ่มแรกผมก็เดินมาทางนี้แล้วกันนะครับเดินมาทางนี้ ก็ขึ้นไปเก็บไอ ของข้างบนนี้แล้วนะครับมันจะมีเรืองแสงอยู่นะครับผมหาดูดีๆก็เจอนะครับอ่าไปทางนี้เดี๋ยว โอเค ไฟล์มันเสียเฉยเลยนะต้องมานั่งอัดใหม่นะตั้งแต่ต้นเลย ก็ มาขึ้นไป <laughs> เราไม่เคยสนใจ ขึ้นไปปึ๊บ เราก็ไปเจอหมาป่ามาตัวหนึ่งเนี่ยเกือบตาย <laughs> เกือบตายเหมือนกันนะฮะ แบบโอ้ยชีวิตนี้แบบ เจอมาเยอะ เจ็บมาเยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยผิดที่ ลงผิดที่ <laughs> โอเคโอเคไปทางนี้นะครับ ก็ไปทางนี้แล้วก็เราก็ได้ไปเออได้ขวานปีนหน้าผาจากโรสมานะครับ ก็ผมก็ไม่รู้ยังไงจะกลับไปเล่นแบบเล่นแบบเริ่มใหม่ก็ มันก็อะไรอยู่แบบเสียเวลาก็มาเล่าดีกว่านะครับผมโอเคเราก็ลงไปทางนี้เนี่ย มาเจออะไรไปบ้างก็เสียดายเหมือนกันนะครับเทปเมื่อกี้ก็ พูดไปซะเยอะเลยครับประมาณสิบกว่านาทีสิบแปดนาทีเกือบยี่สิบนาที นี่เราไปได้ขวานมาแล้วนะ ขึ้นไปทางนี้ ไปทางนี้มานี่ อย่างนี้กระโดดกด E อึ๊บ นี่ครับมันจะมีสอนให้อยู่นะ ถ้าใครแบบไปเล่นย้อนหลังเนาะ ก็นี่ฮะ จะมี tomb อยู่ตรงนี้นะครับผม ก่อนที่เราจะได้เข้า tomb เราต้องไปหาไอ้ปฐมพยาบาลนะครับ ไปหากล่องพยาบาลในนี้นะ ซึ่งมีหมาป่าอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ได้ประชัน หน้ามันมาละ แต่เสียดายฮะ คุณผู้ชมไม่ได้ดูนะครับผม แบบร้องกรี๊ดลั่นบ้านเลย <laughs> เดี๋ยวจะทำนอกรอบละกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ดำเนินเรื่องไปก่อนนะ เราจะไปต่อเลยแล้วกันนะฮะ เพื่อเป็นการ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม โอเค ก็เสียดายเหมือนกันนะ ไฟมันเสียนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้จะทำยังไงสุดวิสัยจริงๆนะครับผม โอเค โอเค เราขึ้นทางนี้ดีกว่านะครับ อ่า แล้วก็ <laughs> ได้ขึ้นมาบนนี้แล้วนะครับ ฆ่าทหารไปสามนาย จะมีอยู่ตรงนี้ อีกหนึ่งคนนะ อีกนี้อีกสองคนนะ ฆ่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โห ลมแรง อ่า ไปทางนี้ ข้างบนมีอะไร ข้างบนมีถัง จุ่ม อ้าว เก็บของได้ อ่า ปีน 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 ตรงบนนี้มีอะไรไหม ฮึบ อ้าย โอ้ โดด โดดไปไหนแล้วเฮ้ย ไหนลาล่า อ้าว กล่องสมบัติครับ แต่ยังไม่ได้ขึ้นมาข้างบน นี้นะครับ
A kind of mortar and pestle, probably used for preparing medicinal herbs.
ก็ไม่รู้มัน จะเป็นที่บดยานะ อยากขึ้น โอเค ได้สมบัติมาอีกละ มาอีกหนึ่งชิ้น โอเค โอเค ไปไปเป็น เราต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหม โอเค ไปทางนี้ ตรงนี้ต้องมาจุดไฟ อ๊อฟ โอ้ นึกว่าจะหล่นละ โอเค โอเค ไปทางนี้ฮะ อึ๊บ อึ๊บ อืม ขึ้น จุดไฟ ก็ หลังจากที่เล่นเล่น เล่นมาก็สิบกว่านาทีก็เริ่มจะคล่องกับตัวละครละ <laughs> เออ ก็เสียดายมากนะ ไฟล์เสียนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะเสียทำไม ไม่เข้าใจเหมือนกัน ส่งเซฟก็กลับไปเล่นไม่ได้ด้วย checkpoint มันมาขึ้นข้างบนนี่ครับ ไม่ได้ save ไปด้วยนะฮะ โอเค ไปต่อดีกว่า เดี๋ยวจะ save ไว้เป็นหลายๆ อ่า หลายๆสล็อตละกัน ตอนนี้ save ไว้สล็อตเดียวเนี่ย แบบสับเพร่าเกินไป <laughs> โอเค เอาอย่างนี้ฮะ นี่มีของเรืองแสงด้วย บนหลังคา เดี๋ยว แล้วไงต่อ โอ้ย อ้าว ตก อ้าว ยืนอยู่บนนี้ อย่างเท่ ลงสิ ลงสิ เอา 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 ตกน้ำ โอ้ จะตกน้ำทำไมแล้ว เอา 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 ลงไปทำไมล่ะ เวียนหัวนะ เริ่มเวียนหัวละ อึ๊บ เฮ้ย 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 หัก หัก อึ๊บ อ่า อ้าว ก็มาที่เดิมนี่ว่ะ เราจะขึ้นมาข้างบนยังไง อ๋อ ทางนี้ครับผม อึ๊บ อ่า มาทางนี้ เริ่มจะ advance แล้วฮะ ขึ้นไปได้ไหมอ๋อ ขึ้นได้ อึ๊บ โอ้ย ขึ้นไป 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 เราต้องไปหอไอ้วิทยุนะครับ โอ้ย อย่าพังนะเว้ย โอ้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 เดี๋ยว เดี๋ยว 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 อย่าพึ่ง จะ โอ้ ภาพสโลว์แบบ โอ้ ตาย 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 นี่ไง เอาล่ะ เธออยู่ไหม
Reyes, did you find Sam? We're still on her trail.
แบบ เธอตาม
Try and send an S O S from an old radio tower.
อืม เร็วไป
Hey, Lara. You're gonna need to find the communications complex.
<laughs> แบบเธอตามหา แซมอยู่หรือเปล่า
It'll look like a bunch of old switchboards.
Okay, I'll let you know when I find it.
โอเค โอเคฮะ ฮึบ เฮ้ย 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 เอาแล้วไง
You don't need to do this!
อุ้ย อือหือ เอาอีกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ฮะ โอ้ย มา ออกมา ออก ออกมาสิวะ ออกมาสิเว้ย ออกมาดิ นี่ไงเต็มหัว เอ้ย อุ้ย อือหือ เต็มหัวเลย ไม่เอา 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 อย่า อย่า อย่าทำ มาเล็งรอเลย มาดิ โห โอ้ย นี่ไง อ้าว ไปไหนวะ ออกมา ออกมา นั่นแหละ โอ้ มันจะไม่มีแล้วนะ มีก็ ไม่มีแล้ว ไปไปไป เฮ้ย ลืม ลืมโดของ โด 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 โอเค จุดไฟ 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 เก็บของ ลงมาก็เจอเลย ลงมาเจอไอ้พวกนี้ เมื่อกี้ก็ฆ่าพวกมึงไปแล้ว นี่ครับ เอา โหลอะไร เออ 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 อื้อหือ มุมนี้นี่เอง เฮ้ย อย่าบอกนะมันเจอ อะไร
I have a bad feeling about this.
เฮ้ย อ้าว อืม หนาว ตอนนี้ก็หนาวนะครับ คนเล่นก็หนาว อ่า มาดูวิดีโอ ใช่ ดูวิดีโอต่อ อ่า เราไม่ต้องส่องมุมนี้ด้วย
I'm telling you, Reyes, it's mechanical, not an electrical problem.
อืม
Now, Alex.
เดี๋ยวนี้เลย อเล็ก โอ้โห แบบ
Uh, this looks like it might be uh, an electrical problem.
อืม ใช้ไฟฟ้าขัดข้อง
You think?
Oh, hello.
เออ ว่าไง
Hey, is this little fox, huh?
อืม
<laughs>
Oh, she's cute, huh? Yeah, it's Alicia.
Cute, yeah.
It's my daughter.
Alicia, I like that. Oh.
fourteen years old and smarter than you'll ever be.
อืม อืม
She must must get that from her father.
Don't give him the attention. And, yeah.
I'll take a look at this. Probably electrical.
อืม
From her father. Nice one.
So I was on the loch, right?
ฮะคุยอะไร กัน
I spot a midnight fishing.
ขอโทษที่เงียบนะครับ ก็ แปลๆกันอยู่
Time to batten down the hatches. Aye, be right with you.
แต่แปลเป็นคำพูดออกมาไม่ค่อยได้ นะ
So I was on the loch, right?
ก็
And this thing comes looming at me.
<laughs>
Looming out of the water it was. So I give it a old Glasgow kiss, you know.
ก็ ต้องขออภัยจริงๆนะเพราะว่า
Get shot trouble nine times out of ten, that does.
จะกลับไปเล่นแบบก็กระไร อยู่ <laughs> กลับไปเล่นแต่แรก
Took me a week to sleep that night off,
อ่า
and I've not touched it up since.
เดี๋ยวไว้ นอกรอบแล้วกันนะครับ
See you at dinner, Sam.
เป็น part เสริมนะ เป็นแบบ สี่จุดหนึ่ง อะไรเงี้ย นี่ครับ โอเค อ้าว อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แหม
All right, can we take B-roll, please?
อืม
Thank you. Doctor James Whitman, filler fifteen, take three, and action.
อืม
Okay, now take a firm grip and then slice him down the belly like this.
อืม
Yeah, you
<laughs> มาแล่ปลา โอ้ เอา เอา เอา
Cut! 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 Cut.
อ้าว เป็นอะไร
Uh, Is, is he coming back?
เธอจะเขาจะกลับมาไหม
I'll go get him.
World-renowned archaeologists. I discover
The world-renowned
อืม
rare breed of fish.
archaeologist, Mister Doctor James Whitman.
I don't cut rare breeds of fish.
It's just a fish. It's fine.
I know it's just a fish.
You're gonna be fine.
อืมคุณจะต้องแบบอืม
This damned reality T V business. I'm, I'm meant to be bringing culture to the people, Sam, not dinner.
เรียลิตี้เนี่ ยทีวีธุรกิจ
Uh, no offense, Jonah.
The audience demands content, Doctor Whitman.
อืม
You know that. So until we find the Lost Kingdom, we need footage like this.
เฮ้ยทำไมแซมตาขาว
Come on, let's just take it from the top,
<laughs> แซมนี่น่ารักนะครับดูอ๋อ
okay? We're gonna make you look like Gordon Ramsay in editing.
เป็นคนเอเชียซะ ด้วย น่าจะเกี่ยวข้องกับ
Doctor James Whitman, filler fifteen, take four, action.
อ่าราชินีฮิมิโกะ เนี่ยหรือ อะไรสักอย่างหนึ่ง
Okay, now take a firm grip
ยามาไตแล้วก็ สามเหลี่ยมมังกรเนี่ย
and then slice him down the belly.
อื
Like that.
ม
I've studied them so much, I can see charts on the back of my eyelids.
อืม
But if I'm not right about Yamatai being in the Dragon's Triangle.
นี่ไง
I remember when you found that in one of your father's digs.
ยามาไตกับ
You ran up and showed it to me dressed in your penguin
สามเหลี่ยมมังกรเนี่ย
<laughs>
pajamas.
I was five years old. It was my first find.
อืม
Yeah. You've got great instincts, girl. You just have to trust them.
Mm,
เนี่ย
that's what my father used to say.
อืม
Now, there was a man that ran on instinct. For better or worse.
<laughs> ขอไว้ได้เงียบเนี่ย
He would have been so proud of you, Lara.
แปลออกมาเป็นคำพูดไม่ได้จริงๆไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเรากำลังแบบ
We're getting closer to the storm.
Whatever's coming,
เรียนรู้ไปเรื่อยๆ นะครับ
we'll get through it, eh?
อ่าหมดได้ยังยังไม่หมดอืมโอ้อ้าวหมดแล้วอืม
Okay, Lara. Pull yourself together.
อ่ะโอเค
They're counting on you.
เอาไปต่อมีอะไรให้อัพหรือเปล่าโอ้โหหกร้อยนะสักหน่อยแล้วกันปืนนะปืนอันนี้แม็กเพิ่มแม็กใช่ไหมอืมนี่น่าจะเป็นที่เก็บเสียงนี่ครับผมคอยอืมเอาเป็นอะไรดีไฟโหมดคืออะไร นี่ครับ อ่า เอานี่ก่อนแล้วกัน นี่ครับผม โอเค อ่า ยังเหลืออยู่ นี่ใช้ยังสี่ร้อยห้าสิบเนี่ย อ่ะ นี่แล้วกัน นี่ครับผม อ่า Listen โอเค น่าจะเป็นที่เก็บเสียงหรือเปล่า ไม่ให้เสียงแบบดังเกินไป โอเค เหลือร้อยกว่า ไม่รู้ว่าอัพไปหมดละ นี่ครับ อ้าว กระสุน เยี่ยม
Into it.
เฮ้ย หนู หนู
Everything about this island is crazy, brother.
โอ้โห
Hey! Get that damn gun off me!
ไฟอ่ะ มีไฟด้วยอ่ะ บอกว่าต้องต้องบู๊อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าหันมานะเว้ย หันมานะจ๊ะ
Check in, you need me?
โอ้ย
Ah.
มีคนมาครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอาไม่เห็นกูนะ อืม สูบบุหรี่ไม่เป็น เป็น สูบบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพ รู้ไหม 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 สูบบุหรี่ สูบบุหรี่ สุดท้ายก็ต้องตายแบบนี้ รู้หรือเปล่า อ้าว เอาไงอีกอะ ยิงไฟได้ปะวะ อ๋อ เอาละ
Burned out again.
ผมจะสงสัย
Surprised they even work after so many years.
โอเคฮะ
What's this?
ไม่มีอะไร ข้างบนนั้นไม่มีอะไรแค่ไฟ เก็บตัวไหนก่อนดี อืม มาแล้วครับ มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นๆ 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 พี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่ามาทางนี้ด้วย เฮ้ย ไม่เอา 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 ไป ไป เอา โอ๊ย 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 เดี๋ยว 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 โอ๊ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โหปืนกล โอ๊ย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 เดี๋ยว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  โอ้ยมันรู้เรื่องฮะ โอ๊ยอุ้ยอือหือ โหปืนกลซะด้วย ไอ้บ้า เฮ้ยทำไงดี โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวสิเว้ยอย่าพึ่งโอ้ยโอ้ยไฟไฟเผาไฟเผา เดี๋ยวไปทางไหนวะ โอ้ โอ้ยโอ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงสิโอ้โหเกือบตายฮะ เดี๋ยวสิ ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ reload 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 โอ้ยหมด หมดแล้วฮะ อืม เฮ้ยเฮ้ย อยู่ข้างบนนะมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวทำงูใช่ไหม เดี๋ยวนะ เอามีเวลามาเปิดกล่อง โอ้ย
This coin probably finds.
ได้เหรียญ ไม่มีเวลามาเปิดกล่องแล้วตอนนี้ ปืนยิงนี่แหละ เฮ้ยเดี๋ยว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  ไปครับไป หมดยัง หมดยัง น่าจะหมดแล้วนะไม่ได้ใช้ธนูเลยเว้ยอัพมาทำไมวะ ไม่เข้าใจเหมือนกันโอ้ยตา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 ย นี่ครับ โอ้เล่นล่อซะ โอ้ย โอเค นี้มีอะไรไหม อ้าวมีของ โอ เค เก็บไม่เคยเต็มสักทีอันเนี้ย โอ้แม่งกระหน่ำจนเกือบตายฮะแหม
This bunker.
โอ้โห
World War Two era. Probably Japanese.
อึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโห
It's freezing.
โหเยอะนะเดี๋ยวก่อนนะค่อยๆไป
How many came in from the...
อืมเสียงโอ้โหแก๊ส
We.
โอเคโอเคโอเคแก๊สแก๊สน่าจะหายแล้วนะมันจะไม่มีอะไรแถวนี้นะอย่ามีนะอย่ามีนะเฮ้ยโอ้ยขอแบบขอพักก่อนได้ไหม <laughs> โอเคครับนะพัก part นี้ไว้ก่อนเดี๋ยวผมมาต่อนะฮะเดี๋ยวจะ cast วันเดียวกันเลยนะกันนะฮะก็ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับผม Subscribe กันด้วยนะครับก็ขอขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับแม้จะแบบวิวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมก็วันนี้ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยแล้วกันนะฮะอย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะกันนะครับผมยังไงก็วันนี้สวัสดีครับผม